สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของบอลชัวร์นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ เกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็เป็นศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ วันนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายไอวอรี่โคสต์จะเจอกับอียิปต์ โดยเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ความน่าสนใจของเกมคู่นี้นี่จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับ พูดถึงทีมอย่างไอวอรี่โคสต์ครับ ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มก็ถือว่าทำได้เยี่ยมมากๆครับ 3 เกมที่ผ่านมาชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 1 ยังไม่แพ้กับใครครับ แล้วก็เกมส่งท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับ พวกเขาก็สร้างความมั่นใจมาด้วยนะครับ ด้วยการชนะทีมแชมป์เก่าอย่างแอลจีเรียไป 3-1 นะครับ ฟอร์มตอนนี้กำลังสดกำลังเล่นดีเลยทีเดียวนะครับไอวอรี่โคสต์ก็ถือว่าทีมชุดนี้นะครับ อุดมไปด้วยผู้เล่นชั้นยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปเป้นะครับวินฟรีดซาฮาเซบาสเตียนฮันแลนะครับชองมิเชลเซรีซานการเร่รวมไปถึงฟรองเคซิเย่นะครับก็จะนำทัพในค่ำคืนวันนี้แหละครับข้ามมาดูที่ฝั่งทีมอย่างอียิปต์บ้างนะครับอียิปต์ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับเกมแรกอาจจะแพ้ไปก่อนนะครับแต่ก็มาเร่งเครื่องใน 2 เกมหลัง ก็จบรอบแบ่งกลุ่มนะครับมี 6 แต้มด้วยการชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้เจอกับของแข็งทีมอย่างไอวอรี่โคสต์ครับถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของตัวทีเด็ดแล้วนะครับทางฝั่งของไอวอรี่โคสต์ครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าชุดนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผู้เล่นชั้นยอดนะครับส่วนทางทีมอย่างอียิปต์เองนะครับดูแล้วตัวทีเด็ดทีขาดในชุดนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่โมซาลาห์คนเดียวเท่านั้นเลยครับดังนั้นนะครับคู่นี้ครับบอลถือว่าลักษณะคู่คี่สูสีแบบนี้นะครับผมก็มองว่าในเรื่องของตัวทีเด็ดทีขาดนะครับน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นตัวชี้ขาดของเกมนะครับซึ่งผมก็มองว่าทางไอวอรี่โคสต์มีมากกว่านะครับดังนั้นเกมนี้ครับผมก็มองว่า 90 นาทีไอวอรี่โคสต์จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วดีไม่ดีสามารถลุ้นถึงหน้าชนะได้เลยนะครับดังนั้นคืนนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างไอวอรี่โคสต์ไปได้เลยครับเอาละครับบอลชัวร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ไอวอรี่โคสต์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ